สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผมเซียนล่อง ทีมงานอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยครับ มื้อนี้ผมเอาเจ้าเสือแหมครับ ใส่อยู่ต้นขามนี่ครับ นี่ครับ ผมมาเอาเฟืองครับ ก็เลยเอานกมาใส่ถิ่มไว้ครับ เดี๋ยวขอไปเบิ่งนำกันครับ ครับพี่น้อง มันเพนียดลั่นบ่ครับ โอ้ย แม่นนกถืกบ่ครับ นั่นนะครับ นี่ดิ้นอยู่ครับ เดี๋ยวลงมาเบิ่งนำกันครับ เดี๋ยวลงมาเบิ่งนำกันครับ นี่ครับพี่น้อง ต้นตูเสเลยของเจ้าเสือแหมครับ จักสิแม่นเสียงใดนะครับนี่ครับ แต่ว่าอยู่หม่องนี้มันมีนกหลิ่วครับ เสียงน้อย ครับ ครับ เจ้าเสือแหมครับ ครับ จัดแต้มที่ 3 มาแล้วครับ ครับ โอ้ งามอีกตัวละ เดี๋ยวปลดออกเบิ่งนำกันครับ ครับพี่น้อง ต้นตูเสเลยเพิ่นครับ ไว้กันหนาดีครับ ลักษณะปีก มันๆ ครับ สำหรับมื้อนี้พบกันเพียงเท่านี้เนาะครับ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ